สวัสดีค่ะ อาจารย์ทิติพรวัฒนาชัยหรือว่าอาจารย์น้ำนะคะ ความแตกต่างระหว่างภาคพิเศษกับภาคปกตินะคะ ก็คือภาคพิเศษก็จะเรียนแบบ block course นะคะ ซึ่งทางโครงการนะคะเขาก็จะวางแผนเนื้อหาที่จะต้องเรียนแต่ละเทอมให้ แล้วก็นักศึกษาก็สามารถมาเรียนได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ นักศึกษาสามารถได้มาเจอตัวอาจารย์เป็นๆอย่างเช่น ครั้งนี้นะคะ อาจารย์ก็มาบรรยายที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เนี่ยค่ะแต่ละวิชาอาจจะมีกิจกรรมกลุ่มให้ทำร่วมกันนะคะ แล้วส่วนการเก็บคะแนนสอบนะคะ แต่ละโครงการเนี่ยก็อาจจะเรียนสองสอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วแต่โครงการเลยค่ะ เพราะว่าบางโครงการก็เรียนเสร็จแล้วก็สอบเลยนะคะ แล้วก็รอสอบซ่อม แต่ทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างก็จะอยู่ภายในระยะเวลาปฏิทินปีการศึกษา ต้องจบสำเร็จการศึกษาพร้อมกันกับส่วนกลางค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านใดที่ลังเลก็มาสมัครได้ค่ะ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาเรียนปริญญาใบอื่นมาแล้วก็มาเรียนเสริมเพิ่มได้ หรือว่าในสายงานของท่านเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะ ก็สามารถมาเรียนได้ค่ะ วัยเกษียณนะคะ ก็เรียนได้ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆ รุ่นพี่เขาก็จะพร้อมเต็มใจที่จะคอยช่วยเหลือในเรื่องการเรียนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ รุ่นสิบสาม